สิบ หุ้นที่มือใหม่ต้องมีติดพอร์ตหุ้น ไม่ต้องมั่วเลือกหุ้นเองอีกต่อไป ตัวอย่างหาหุ้นเด็ดในพริบตา กังวลว่าจะเลือกหุ้นตัวไหนดี อยากได้หุ้นที่ทำกำไร ซื้อหุ้นตัวไหนดี หรือขายตอนไหน แน่นอนนะครับว่ามีคำถามที่นักลงทุนมือใหม่สงสัยอีกมากมาย และต้องการคำตอบ ถึงเราจะไปถาม เอ ไอ แต่ เอ ไอ ก็ให้คำตอบที่ทุกคนต้องการไม่ได้หรอกครับ แต่ Trademan มีคำตอบให้คุณ ด้วยฟังก์ชันสแกนและ เอ ไอ อัจฉริยะที่คัดสรรหุ้นเด็ด ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนสายไหนก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอน และนี่คือตัวอย่าง สิบ หุ้นเด็ดที่ Trademan ให้มา ประกอบไปด้วย บี ซี พี ซี พี เอ็น บี ซี พี จี เอ เอส Top จี พี เอส ซี ที ที บี พี ที ที เอ โอ ที และ K-Bank ทุกตัวผ่านการวิเคราะห์อย่างละเอียดด้วย Stock Analysis ที่รับประกันว่าทั้งถูกตัว ถูกเวลา และราคาเหมาะสม ลองมาดูตัวอย่างหุ้น ซี พี เอ็น กันครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ หกสิบห้า บาทต่อหุ้น และระบบของ Trademan มีการวิเคราะห์แล้วว่ามีแรงซื้อเข้ามามาก ซึ่งหมายความว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสเติบโตได้อีกมากในอนาคตนั่นเองครับ แน่แน่อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าหุ้นอีก เก้า ตัวมีโอกาสยังไง ทดลองใช้ Trademan ฟรีวันนี้ และคุณจะพบว่าการลงทุนไม่เคยง่ายขนาดนี้มาก่อน